สวัสดีครับ วันนี้มาพบกันในหน่วยการเรียนรู้ที่ ห้า ร้อยละ ในเรื่องของอธิบายความหมายของทุน ราคาขาย กำไร ขาดทุน และเท่าทุน โดยครูพิริยะแสงดี ครูโรงเรียนวัดยอดพระพิมล สำหรับจุดประสงค์การเรียนรู้นะครับ นักเรียนสามารถอธิบายความหมายของทุน ราคาขาย กำไร ขาดทุน และเท่าทุนได้ นักเรียนเคยสงสัยไหมครับ เวลาไปห้างสรรพสินค้า สินค้าที่ติดราคาไว้ เขามีต้นทุนเท่าไหร่ ราคาขายเท่าไหร่ เขาพวกนี้เขาจะคำนวณถึงกำไร หรือขาดทุน หรือว่าสินค้าที่ซื้อมานั้นอาจจะเท่าทุนได้ ก็คือซื้อมาและขายไปในราคาที่เท่ากัน เดี๋ยวนี้เราจะมาดูกันนะครับว่าทุน ราคาขาย กำไร และขาดทุน เท่าทุนมันเป็นยังไง พบกันครับ ครับ ครูจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับ ร้านค้าซื้อของเล่นมาราคาชิ้นละ ยี่สิบบาท ขายไปในราคา สามสิบห้าบาท ซื้อของเล่นมาราคาชิ้นละ ยี่สิบบาท เรียกว่าอะไรครับ เรียกว่าทุน ขายของเล่นไปในราคาชิ้นละ สามสิบห้าบาท เรียกว่าอะไรครับ เรียกว่าราคาขาย เรามาดูความหมายของทุนนะครับ ว่าทุนคืออะไร ทุนคือราคาสินค้าที่ซื้อมา อาจเรียกว่าราคาซื้อ หรืออาจหมายถึงค่าใช้จ่ายที่เกิดจากการผลิตสินค้าและบริการ ต่อมานะครับ ราคาขายคืออะไร ราคาขายคือราคาสินค้าที่ขายไปนะครับ ครูจะยกตัวอย่างนะครับ ร้านของเล่นนะครับ ร้านของเล่นซื้อสินค้ามาราคาชิ้นละ ห้าสิบบาท ขายไปในราคา หกสิบห้าบาท จากสถานการณ์นี้นะครับ ร้านของเล่นได้กำไรหรือขาดทุน เก่งมากครับนักเรียน ร้านของเล่นได้กำไร ร้านของเล่นได้กำไรกี่บาท นักเรียนสามารถมีวิธีการหาได้อย่างไร เก่งมากครับนักเรียน ร้านของเล่นได้กำไร สิบห้า บาท หาได้จากราคาขายลบทุนจะได้ หกสิบห้า ลบ ห้าสิบ เท่ากับ สิบห้า บาท ถ้าร้านของเล่นซื้อสินค้ามาราคาชิ้นละ สามสิบ บาท ขายไปในราคา ยี่สิบ บาท จากสถานการณ์ร้านของเล่นได้กำไรหรือขาดทุนครับนักเรียน เก่งมากครับ ร้านของเล่นขาดทุน ร้านของเล่นขาดทุนกี่บาท นักเรียนมีวิธีการหาได้อย่างไรครับ เก่งมากครับนักเรียน ร้านของเล่นขาดทุนสิบบาท หาได้จากทุนลบราคาขายจะได้ สามสิบ ลบ ยี่สิบ เท่ากับ สิบบาท ทีนี้เรามาดูความหมายของกำไรและขาดทุนนะครับ กำไรคือถ้าราคาสินค้ามากกว่าทุน การขายจะได้กำไร ซึ่งกำไรหาได้จากราคาขายลบทุน ขาดทุนคืออะไร ถ้าราคาขายน้อยกว่าทุน การขายจะขาดทุน ซึ่งขาดทุนหาได้จากทุนลบราคาขาย ร้านของเล่นซื้อตุ๊กตาหมีมาราคาตัวละ สองร้อยห้าสิบ บาท ขายได้กำไรตัวละ เจ็ดสิบ บาท ร้านของเล่นขายตุ๊กตาหมีตัวละกี่บาท สิ่งที่โจทย์ถามคืออะไรครับนักเรียน เก่งมากครับนักเรียน ร้านค้าขายตุ๊กตาตัวละกี่บาท สิ่งที่โจทย์บอกคืออะไรครับนักเรียน เก่งมากครับนักเรียน ร้านของเล่นซื้อตุ๊กตาหมีมาราคาตัวละ สองร้อยห้าสิบ บาท ขายได้กำไรตัวละ เจ็ดสิบ บาท หาราคาขายได้อย่างไรครับนักเรียน เก่งมากครับนักเรียน ราคาขายเท่ากับทุนบวกกำไร ราคาขายเท่ากับ สองร้อยห้าสิบ บวก เจ็ดสิบ เท่ากับ สามร้อยยี่สิบ บาท แสดงว่าร้านของเล่นขายตุ๊กตาหมีตัวละ สามร้อยยี่สิบ บาท กวินซื้อมาโยกราคาตัวละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ขายต่อให้แก้มขาดทุน สี่ร้อย บาท กวินขายมาโยกให้แก้มราคากี่บาท สิ่งที่โจทย์ถามคืออะไรครับนักเรียน เก่งมากครับนักเรียน กวินขายมาโยกให้แก้มราคากี่บาท สิ่งที่โจทย์บอกคืออะไรครับนักเรียน เก่งมากครับนักเรียน กวินซื้อมาโยกราคาตัวละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ขายต่อให้แก้มขาดทุน สี่ร้อย บาท หาราคาขายได้อย่างไรครับนักเรียน เก่งมากครับนักเรียน ราคาขายเท่ากับทุนลบขาดทุน ราคาขายเท่ากับ หนึ่งพันห้าร้อย ลบ สี่ร้อย เท่ากับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท แสดงว่ากวินขายม้าโยกให้แก้มราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท ร้านของเล่นขายลูกบาสราคาลูกละ เก้าร้อย บาท ได้กำไร สองร้อย บาท ร้านของเล่นซื้อลูกบาสมาราคาเท่าใด ขายลูกบาสได้กำไรหรือขาดทุนครับนักเรียน เก่งมากครับนักเรียน ได้กำไร ขายได้กำไรหมายความว่าอย่างไรครับนักเรียน เก่งมากครับนักเรียน ราคาขายต้องมากกว่าทุน ราคาขาย เก้าร้อย บาท ขายได้กำไร สองร้อย บาท จะมาหาทุนกันนะครับ ทุนเท่ากับราคาขายลบกำไร ทุนเท่ากับ เก้าร้อย ลบ สองร้อย เท่ากับ เจ็ดร้อย บาท แสดงว่าร้านของเล่นซื้อลูกบาสมาราคา เจ็ดร้อย บาท ธนาขายหุ่นยนต์ให้บอยราคา เก้าสิบ บาท ขาดทุน ยี่สิบห้า บาท ธนาซื้อหุ่นยนต์มาราคาเท่าใด ขายหุ่นยนต์ได้กำไรหรือขาดทุนครับนักเรียน เก่งมากครับนักเรียน ขาดทุน ขายขาดทุนหมายความว่าอย่างไรครับนักเรียน เก่งมากครับนักเรียน ราคาขายน้อยกว่าทุน ราคาขาย เก้าสิบ บาท ขาดทุน ยี่สิบห้า บาท จะมาหาทุนกันนะครับนักเรียน ทุนเท่ากับราคาขายบวกขาดทุน ทุนเท่ากับ เก้าสิบ บวก ยี่สิบห้า เท่ากับ หนึ่งร้อยสิบห้า บาท แสดงว่าธนาซื้อหุ่นยนต์มาราคา หนึ่งร้อยสิบห้า บาท ร้านของเล่นซื้อรถบังคับมาราคาคันละ หนึ่งพันสามร้อย บาท ขายไปในราคา หนึ่งพันสามร้อย บาท ร้านของเล่นขายรถบังคับได้กำไรขาดทุนหรือเท่าทุนครับนักเรียน เก่งมากครับนักเรียน เท่าทุน เพราะราคาซื้อหรือทุนเท่ากับราคาขายนั่นเอง สิ่งที่ได้เรียนรู้จากวันนี้นะครับ นักเรียนจะได้เรียนรู้ว่าทุนคือราคาสินค้าที่ซื้อมาอาจเรียกว่าราคาซื้อ หรืออาจหมายถึงค่าใช้จ่ายที่เกิดจากการผลิตสินค้าและบริการ ราคาขายคือราคาสินค้าที่ขายไป ถ้าราคาขายมากกว่าทุน การขายจะได้กำไร ซึ่งกำไรหาได้จากราคาขายลบทุน ถ้าราคาขายน้อยกว่าทุน การขายจะขาดทุน ซึ่งขาดทุนหาได้จากทุนลบราคาขาย ถ้าราคาขายเท่ากับทุน เรียกว่าเท่าทุนนะครับนักเรียน ถ้าทราบราคาขายและกำไร หาทุนได้จากทุนเท่ากับราคาขายลบกำไร ถ้าทราบราคาขายและขาดทุน หาทุนได้จากทุนเท่ากับราคาขายบวกขาดทุน สำหรับวันนี้นะครับ มีแบบฝึกหัดให้นักเรียนได้ลองทบทวนนะครับ ความรู้ที่ได้ เรียนมาในวันนี้นะครับ ด้วยกันสองข้อนั่นเอง ข้อแรกนะครับ ยาย่าซื้อนาฬิกาข้อมือราคา สามพันสองร้อย บาท ขายขาดทุน ห้าร้อย บาท ยาย่าขายนาฬิกาข้อมือราคากี่บาท ส่วนข้อที่สองนะครับ เจมส์ขายลูกฟุตบอลราคา สี่ร้อยห้าสิบ บาท ขายได้กำไร หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท เจมส์ซื้อลูกฟุตบอลราคาเท่าใด มีสองข้อนะครับสำหรับคลิปนี้ให้นักเรียนลองไปทบทวนทำดูนะครับ เพื่อเป็นการเพิ่มพูนความรู้ นักเรียนอย่าลืมทำนะครับ